ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนที่จะช่วยกระจายข่าวขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้งานนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่
ครับก็สวัสดีนะครับที่ได้มาร่วม เสนอที่ สุพรรณบุรี มหัศจรรย์ 16 ปีมังกรสวรรค์2 วันเลยนะมาเดินเที่ยวมาเดินชมศิลปะจีนนะใครเดินเข้าไปถ่ายรูปใส่ชุดชาวจีนเมืองสุพรรณบุรีเนี่ยที่ด้านหลังก็จะมีที่จอดรถอยู่นะครับในช่วงวันเสาร์ที่ 10 กุมภาพันธ์จนเจ้าพ่อหลักเมืองเมืองสุพรรณบุรีก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับมา
คุณท่านณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีครับเราไปต่อกันครับที่ท่านปลัดจังหวัด
นะครับในการจัดงานก็จะภายใต้การกำกับดูแลของท่านผู้การจังหวัดนะครับ
ที่เป็นส่วนหนึ่งของ จังหวัดเรา
คนจีน ที่มาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในประเทศไทย
ภาพนี้จะเป็นภาพประวัติศาสตร์อีกภาพนะคะอย่างที่ท่านดร.ชาญชัยได้กล่าวเมื่อสักครู่นะคะว่าเราจะได้เห็น background ด้านหลัง
เอาจากท่านผู้ว่าแล้วท่านตื่นนะครับ
ตื่นไหมตื่นไหมลูก น่ารักมาก ค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะ ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะสำหรับกำลังใจนะคะให้กับสิงโตของเราทั้ง4ตัวนะคะจากท่านณัฐสุวรรณ
ครับผม คราวนี้ ก่อนนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะเอาได้ตื่นแน่นะ
ตื่นนะครับ
ตื่นละ ค่ะเรานะคะเสน่ห์พัฒน์สาวงามจากโรงเรียนบางประมาสูงสุวรรณพดุงวิทย์ค่ะ
รับอั่งเปากำลังใจนะครับจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับท่านปลัดจังหวัดสุพรรณบุรีและท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ค่ะ
ค่ะสำหรับท่านใดค่ะที่สนใจจะเข้าชมพิพิธภัณฑ์นะคะ มีทั้งหมด 20 ช่องค่ะ เดินรอบใต้ท้องมังกร ใช้เวลาชมด้านในประมาณ 1 ชั่วโมงต่อรอบ จะมีวิทยากร
คาดว่าไม่เกินปลายปีนี้จะร้องเพลง
เราท่านผอก็เปิดรับสมัคร
แต่ทั้งหมด
ระฆังพระยูราอยู่ในนั่งจีนเนี่ยระฆังนี่สู้ นี่ระฆัง
นี่ไม่มีใครตีนานแล้วนะ
เรานะคะ วันนี้ท่านผอสมเกียรตินั้นค้างค่ะผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่ง